จิธรรมวิธินาจิตวา
สวัสดีครับเช้านี้ผมตื่นมาทำวัดที่
ทอ
วัดพระธาตุแม่พระเจดีย์
ตันเต ชะสาภวตุเต
จังหวัดเชียงรายนะครับ
ชยมังคลาเนมาราติเรกมภิโยสิตสาภรันติง อาลวะกมาขมทัตถยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลา นาราคิริงคชวรังอติมัตตโพตังภาวะกิจักกมสเนวตุทารุนันตัง ตัมปุญเชกเวทินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต ภรานินา อุเขตคาขมติหัตตตุทารุนันตังขาวันติโยชนะปะทังกุริมา ตังอิเทปิสังฆตมโนจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเต ทลาเนกตวานกาถบุตรังอิวคาพินิยาจินจายโททวจนังชนกายมาเส นะโสมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลาเนสัจจังวิหายมติสัจ องวาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปเทปจริโตจิตวา โทตันเตจะสาภวตุเตจยมังคลาเนนันโทปนันทพุจคังวิพุทธังมา ติงพุทเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโทปเทสวิตินา มุนินทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลาเนทุกขาหเทติพุทธเกนะสุนา ทางพระมังวิชวติจุติเมภิปกาพิตานังญาณาคเทนเวทินา มุนินโตตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคา
โยวะ
ยานโนทินาทิเนสรเตมาตันเตหิตวานะเนกวิเวทานิจุปัตตวานิโมขัง
สุขัง
อธิกมายนะโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพะ
นังเวตวา
ปารมิสัมปะปะโตสัมโพธิมุตตมัง
เอเต
สัจวัญเจนะโหนตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเรสกยา
นัง
นันติวัตโนเอวังตุวังวิชโยโหหิชยาตุชยมัง
พระเร
อปราจิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานัง
อาคา
ปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังครังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุโหโต
จะสุเย
ทางพระมจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินัง
ปะทะ
ขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรปันตเต ปาทักขิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
วตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
รา
อันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสที
วันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต ข้าแต่ท่านท้าวมหาพรหม ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิต รำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ขอรำลึกถึง คุณแห่งครูพึ่งและหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอตั้งจิต รำลึกถึงคุณขอเอ่อขอขออาราธนา พระคาถาปัจเจกพุทธเจ้า มาจำเริญณสถานที่แห่งนี้ ขอให้สถานที่แห่งนี้ และข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผู้ปราศจากอุปสรรคและบ่วงมารร้ายทั้งปวง ขออย่าได้มากล้ำกลาย และขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย จนถึงซึ่งพระนิพพานเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ขออย่าได้อยาก ขออย่าได้ลำบากขออย่าได้ยากจนหันหน้าไปทางทิศไหน ขอให้เป็นที่รักจำเริญใจ แก่คนและเทวดาทั้งหลาย ปรารถนา ทรัพย์สินเงินทองของใช้ ขอให้มีเหลือกินเหลือใช้ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เป็นต้นไปเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามิ สัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามินาสังสิโม นาสังสิโม นาสังสิโม พมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันตุพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันตุพมมาจะมหาเทวาสเพยขาปรายันตุพมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม พมมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภ วันตุเม มิเตพาหุหติ มิเตพาหุหติมิเตพาหุหติพุทธมหาอุนโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติชามิสัมปติชามิสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสิวลีจามหาเถโรลาภะลาโภนิรันตรังสิวลีจามหาเถรังลาภะสุขังภวันตุเม สิวลีจามหาเถโรลาภะลาโภนิรันตรังสิวลีจามหาเถรังลาภะสุขังภวันตุเม สิวลีจามหาเถโรลาภะลาโภนิรันตรังสิวลีจามหาเถรังลาภะสุขังภวันตุเม สีวิชัยโยจะมหาเถโรลาภะลาโภนิรันตรังสิวิชัยโยจะมหาเถรังลาภะสุขังภวันตุเม สิวิชัยโยจะมหาเถโรลาภะลาโภนิรันตรังสิวิชัยโยจะมหาเถรังลาภะสุขังภวันตุเม สิวิชัยโยจะมหาเถโรลาภะลาโภนิรันตรังสิวิชัยโยจะมหาเถรังลาภะสุขังภวันตุเม ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้บำเพ็ญตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ ขอแผ่อุทิศให้บิดามารดาครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเป็นหญิงเป็นชายคนขาวคนดำคนต่ำคนสูงคนอ้วนคนผอมอยู่ใกล้อยู่ไกล เป็นนักบวชก็ดีเป็นข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนสามัญชนคนธรรมดาขอให้ได้รับผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้แผ่ให้ในครั้งนี้ทุกรูปทุกคนขอแผ่บุญกุศลนี้จงถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรศัตรูหมู่อามิตรทั้งหลายเป็นหญิงเป็นชายคนขาวคนดำคนต่ำคนสูงคนอ้วนคนผอมอยู่ใกล้อยู่ไกลเป็นนักบวชก็ดีเป็นข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนสามัญชนคนธรรมดา ท่านนั่งอยู่ก็ดีนอนอยู่ก็ดีหลับอยู่ก็ดีตื่นอยู่ก็ดีขดคู้ก็ดีเดินไปก็ดีรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีขอให้ได้รับผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้แผ่ให้ในครั้งนี้ทุกรูปทุกคนขอแผ่บุญกุศลนี้จงถึงแก่วิญญาณสัมภเวสีที่ล่องหนทั้งหลาย และพระภูมิเจ้าที่เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าน้ำเจ้าดินเจ้าลมเจ้าไฟ สัตว์สี่เท้าสองเท้าหาเท้าไม่ได้เลื้อยไปก็ดีขดคู้อยู่ในรูก็ดีบินได้บินไม่ได้คนหญิงชายทั้งหลายนักบวชทั้งหลายที่อยู่ในกรงขังติดคุกติดตารางทรมานระบากอยู่ขอให้ได้รับผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้แผ่ให้ในครั้งนี้ทุกตัวทุกคนขอแผ่บุญกุศลนี้ จงถึงแก่สรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลายสี่เท้าสองเท้าหาเท้าไม่ได้เลื้อยไปก็ดีขดคู้อยู่ในรูก็ดีบินได้บินไม่ได้อยู่ในน้ำทะเลมหาสมุทร สุดขอบจักรวาลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายไม่สามารถพรรณนาถึงท่านได้ ขออัญเชิญเทพพยดาผู้จำบุญจำบาปจงนำเอาบุญกุศลเหล่านี้ไปถึงแก่สัตว์เหล่านั้นสัตว์เหล่าใดที่มีความทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์สัตว์เหล่าใดที่มีความสุขขอเพิ่มบุญนี้ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดกาลนานเทอญ